สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมเงินเกม คุกกี้รัน นะครับ OvenBreak นะครับ ก็บางคนยังเติมไม่เป็นนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ถ้าใช้ของ เอ เอส นะครับ เอ เอส นะครับ สามารถเติมเติมเงินเข้าไปได้เลยครับ ไม่ก็ถ้าเป็นรายเดือนมันก็จะหักเงินไปนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ True Wallet นะครับ นี่นะครับ True Wallet นี่ครับ ผมมีอยู่ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เพิ่งเติมไปเมื่อกี้นี้ครับ นี่เลยนะครับ สดๆร้อนๆครับ แล้วก็ซื้ออะไรกินไปนิดหน่อยนะครับ ก็ พอเติมแล้วนะครับ เราต้องผูกผูกบัญชีกับไอ้นี่ครับ นี่ครับ กดดูเลขหลังบัตรนะครับ ก็ผูกบัญชีกับ Google Google Play Store นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ บัญชี วิธีการชำระเงิน แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มนะครับ กดไปอันนี้ผม ผมกดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เติมกันเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คุ้มไหมวะเนี่ย นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ